สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม GIRLSFRONTLINE สอง EXILIUM นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครเอ่อ Qiuhua อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าอ่านถูกไหมนะ แต่จาก ที่ไปดูใน Google Translate มานะครับ โดยการเอา คำนี้ไปแปะเป็น ช่องแรกเป็นภาษาจีน แล้วก็ลองกดปุ่มลำโพงดูนะครับ มันอ่านมาว่า Qiuhua เอ่อส่วนตัวก็ เคยเรียนภาษาจีนเทอมเดียวเท่านั้นนะครับ คืนอาจารย์ไปหมดแล้ว แต่ยังจำ พอจะจำหลักการอ่านได้ แต่ว่า ในเกม ภาษาอังกฤษ ที่เอา ในในภาษาจีนมันจะมี การอ่านภาษาจีนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าพินอินนะครับพินอินคือการแปลงตัวอักษรภาษาจีน อยู่ในรูปของภาษาอังกฤษและใส่วรรณยุกต์เข้าไปเพื่อให้ง่ายต่อการเรียน แล้วก็เข้าใจการอ่านมากขึ้นนะครับสำหรับน่าจะทำมาสำหรับพวกชาวต่างชาตินี่แหละนะ แต่ทีนี้พอมันเกมมันเอาชื่อจีนมาใช้ มันดันตัดวรรณยุกต์ทิ้งเฮี้ยนเลยนะครับ เป็นทุกเกมนะครับ มันก็เลย แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไร คุ้นชินกับภาษาจีนนะครับ ถ้าคนที่คุ้นชินเห็นอย่างเงี้ยอาจจะพอเดาได้ว่ามันต้องอ่านว่าอะไร แต่สำหรับคนที่ไม่ได้คุ้นชินกับภาษาจีนอย่างเช่นผมเองด้วยนะครับ ไม่เห็นวรรณยุกต์เลยนี่คือเป็นไปไม่ได้ที่จะอ่านให้ถูกนะ เพราะงั้นก็ เดาว่านะครับ อันนี้จากการที่ใช้ Google Translate ผมเดาว่าอ่านว่า Qiuhua นะ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละคร Vanguard นะ Vanguard ก็คือตัวละครที่สามารถที่จะ เอ่อ mobility สูงก็คือเดินได้เยอะนะครับ ช่องที่เดินเดินได้เยอะ แล้วก็เป็นตัวละครธาตุไฟ ที่เข้าใจคือตัวสุดท้ายของทีมธาตุไฟแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างคุณจะเปิดหรือไม่เปิดแต่ที่จริงตอนนี้ตู้มันออกไปแล้วเนาะ เพราะส่วนตัวผมไปลอง ดูแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะแม่งไม่ค่อยคุ้มปั้นเลยนะเวลานั้นแต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมนะ ตัวละครนี้นะครับ จะเป็นตัวละครที่ใช้ shotgun นะครับแล้วก็ธาตุไฟอย่างที่บอกไป หลายๆคนที่เล่นเซิร์ฟจีนเท่าที่เห็นมาก็บอกว่าตัวละครนี้เนี่ยเก่งเทียบเท่ากับ Klukai เลย ซึ่งบางคนเคลมด้วยซ้ำว่าในระดับ ที่ปั้นมาระดับเดียวกันเนี่ย ปั้นมาระดับเดียวกันก็คือ วี หก นะครับแล้วก็อาจจะของสวมใส่พอๆกันอะไรเงี้ยตัวนี้อาจจะเก่งกว่า Klukai ด้วยซ้ำเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ มาดูที่การโจมตีก่อนนะครับ โจมตีปกติเนี่ยทำ damage ต่อโล่สี่หน่วยในระยะหกช่องนะครับ โจมตีหกช่องทำ damage ใส่ศัตรูกลายเป็นกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมา มาดูที่ skill ติดตัวก่อนนะครับ skill ติดตัวเนี่ย จะมีเงื่อนไขอ่าเอฟเฟกแรกนะมีเงื่อนไขจะทำ damage ไฟเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีพันธมิตรอยู่ในระยะ สอง ช่องเลยก็คือในระยะรอบตัวที่เป็นกากบาทสองช่องเนี่ยจะต้องไม่มี พันธมิตรอยู่นะครับ ถึงจะได้ buff นี้เพิ่มขึ้นมานะ ถ้าศัตรูติด overburn อยู่นะครับ overburn คือ debuff ธาตุไฟนะ เออ อันนี้ผมพูดไปหลายครั้งแล้วก็มันจะทำให้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ debuff เดี๋ยวเป็น buff เป็น buff ใส่ให้กับตัว เอ้ยถูกแล้ว ผมมึนอะไรวะ โคตรมึนเลย มันเป็น debuff ที่จะใส่ให้ศัตรูนั่นแหละเออ จะทำ damage เป็น fix damage นะครับ ใส่ศัตรู ถ้าศัตรูมันติด debuff overburn อยู่นะครับ ไม่ใช่ติดอยู่ ถ้าศัตรูโดน debuff overburn ขออภัยนะผมผมเริ่มมึนๆนิดนึง เพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะนะ ถ้าศัตรูโดน debuff overburn ก็คือโดน debuff จากตัวละครอื่นในทีมนะ ทำ overburn ใส่นะครับ ตัวละคร Qiuhua เนี่ยจะทำการ emergency support ก็คือช่วยยิงสนับสนุนรูปแบบหนึ่งนะครับ ช่วยยิงสนับสนุนทันทีใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ ทำ damage เป็นธาตุไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำ damage โล่หนึ่งหน่วย แล้วก็จะได้รับแต้ม skill หนึ่งแต้มนะครับ โดยที่ เอฟเฟกต์นี้จะทำงานได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม crit rate สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำ damage ธาตุไฟใส่ศัตรูที่ติด Scorch Mark นะครับ Scorch Mark จะเป็น debuff ของ Qiuhua ที่ใช้ท่าไม้ตาย แล้วใส่ debuff นี้ให้กับศัตรูตัวตัวที่อยู่ในระยะนะ เดี๋ยวมาพูดพูดเพิ่มเติมอีกทีนะครับ Scorch Mark มีผลยังไงนะครับ Scorch Mark เนี่ยจะ ทำ damage ธาตุไฟนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อจบการกระทำ จบการกระทำคือจบการกระทำของคนที่ยิง debuff ใส่ก็คือตัว Qiuhua นี่แหละ จบการกระทำจะทำ damage ธาตุไฟใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทุกหนึ่ง stack จะเพิ่ม damage อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพอทำ damage เสร็จเนี่ย stack จะถูก reset นะครับ จะ reset กลับไปเป็นศูนย์นะฮะ ทุกครั้งที่ศัตรูที่ติด Scorch Mark อยู่เนี่ยโดน damage ธาตุไฟจะเพิ่ม stack ของ Scorch Mark ขึ้นหนึ่ง stack สูงสุดได้ สิบสอง stack นะ หากผู้ใช้ debuff นี้ก็คือ Qiuhua เนี่ยตาย debuff นี้จะหายไปทันทีนะครับ อันนี้จำไว้ก่อนนะ มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มันที่จริงมันก็เยอะทุกตัวละครในเกมเนี้ย <coughs> ต่อมานะครับ skill หนึ่ง ทำ damage ต่อโล่สี่หน่วย อันนี้จะใช้แต้ม skill สองแต้มนะครับ เลือกศัตรูหนึ่งตัวในระยะหกช่องทำ damage ธาตุไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ห่างออกไปไม่เกินสี่ช่องนะครับ ก็คือ สี่ช่องหรือน้อยกว่านั้นเนี่ย จะทำ damage เพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ต่อโล่เพิ่มขึ้นด้วยหนึ่งหน่วยนะครับ อ่ะต่อมาเออผมลืมผมลืมพูดไปนะขออภัย ในส่วนของ skill ติดตัวมันจะมีถ้าคุณอัปเกรดตัวละครนี้ขึ้น วี สอง ซึ่งมันเป็นเหมือนกับ ระดับ เรียกว่า soft cap ประมาณหนึ่งของตัวละครนี้ก็คือ จะได้ buff เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือทำให้โจมตีสนับสนุนเนี่ยจากเดิมเนี่ยสนับสนุนได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เพิ่มเป็นสองครั้งต่อ turn นะครับถ้าขึ้น วี สอง อีกทั้งจะได้ buff ทำ damage ไฟเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที โดยที่ไม่ต้องสนเงื่อนไขว่าห้ามมีพันธมิตรอยู่ บริเวณใกล้เคียง ตอนแรกเนี่ยมันมันได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แถมมีเงื่อนไขด้วยว่าต้องมีต้องไม่มีพันธมิตรอยู่ในระยะสองช่อง ถ้าขึ้น วี สอง ปุ๊บได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่จะมีพันธมิตรหรือไม่มีไม่สนด้วยนะครับ ได้ทันที เมื่อทำ damage นะครับ หาก ค่าอัตราติด cri เนี่ย cri rate เนี่ย สูงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ที่เกินมาทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะถูกแปลงเป็น cri damage ด้วย อันนี้คือ วี สอง นะครับ เพราะงั้นตัวละครนี้จะเริ่มมีความเก่งขึ้นมาประมาณหนึ่งที่ วี สอง แต่มันมันก็คือคือคุณต้องเปิดหาให้ได้สามตัว ซึ่งมันก็เยอะอยู่ มันก็เยอะเอาเรื่องอยู่ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ อย่างที่เห็นมันเป็นเทาๆอยู่เนี่ย ผมไม่ได้เปิดนะ ผมเอาแค่ วี ศูนย์ นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปตอนท้ายคลิปอีกทีนึง ย้อนกลับมาที่ skill สองนะครับ skill หนึ่งพูดไปแล้วเนาะ มันมาดูที่ skill สองนะครับ skill สองจะทำ damage ต่อโล่สองหน่วยนะครับ cooldown หนึ่งหนึ่ง turn นะฮะ เลือกหนึ่งช่องนะครับ อันนี้เป็นเลือกช่องนะ ไม่ใช่เลือกศัตรูนะครับ เลือกหนึ่งช่องในระยะหกช่อง กระโดดนะครับ ไปที่ช่องนั้นทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่โดยรอบ เป็นธาตุไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มันจะเป็น damage ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะหกช่อง ไม่ไม่ใช่โดนโดยรอบขออภัยนะครับ โดนศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะหกช่องนะ เมื่อ ใช้ skill ไปแล้ว จะได้รับ Extra Command นะครับ ก็คือทำให้ใช้ skill ได้อีกหนึ่งครั้ง อีกทั้งจะลด cooldown ของ skill ท่าไม้ตายลงหนึ่ง turn ด้วยนะ สำหรับ skill สอง skill สองจะพูดถึงแค่นี้นะครับ มันไม่ได้มี breakthrough อะไรที่น่าสนใจนะ ต่อมานะครับ skill ท่าไม้ตายทำ damage ต่อโล่สามหน่วยนะครับ cooldown สาม turn นะ เลือกหนึ่งช่องนะครับ ในระยะหกช่องทำ damage ธาตุไฟ อันนี้เป็น เอ โอ อี แล้วมั่นใจว่าเป็น เอ โอ อี นะครับ ทำ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ debuff ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะสามช่องจากจุดที่เลือกนะครับ debuff ชื่อ Scorch Mark ที่พูดไปที่พูดถึงไปใน skill ติดตัวนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ โดย ทำให้ พื้นมันมันเกิดพื้นไฟด้วยนะครับ เออใช่ผมผมนึกออกมันทำให้เกิดพื้นไฟด้วยสาม turn นะในระยะสาม สามช่องนะ จะทำการใช้แต้ม skill ที่มีทั้งหมดทิ้งไป โดยที่แต้ม skill ที่ใช้ไปเนี่ยหนึ่งแต้มจะได้ damage เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ก็คือถ้าใช้ skill นี้ปุ๊บแต้ม skill หายหมดเกลี้ยงทันทีนะครับแต่ถูกแปลงมาเป็น damage เพิ่มมาอีกทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งแต้ม skill ถ้ามีแต้ม skill สามแต้มก็ได้ damage เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวส่วนอันนี้เนี่ยที่น่าสนใจ จะเป็นอันนี้เลยนะครับที่เลเวลสาม ซึ่ง มันคือ วี หก นะครับของตัวละครนี้ จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมถ้าศัตรู ที่โดน skill นี้มีเพียงตัวเดียวในระยะนั้นจะทำ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จาก Scorch Mark จากเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่ง stack debuff ของ Scorch Mark เมื่อโดน damage ธาตุไฟที่เพิ่มทีละหนึ่ง stack เพิ่มเปลี่ยนเป็นเพิ่มทีละสอง stack แทนนะครับ ก็คือเอาเรื่องเลย วี หก นี่คือ damage ผมว่า damage ล้นๆน่ะ เอาเรื่องเลยนะครับก็คือ stack ได้เร็วขึ้น ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ เพราะงั้นการเล่นตัวละครนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เน้นไปที่เปิด ด้วย skill ท่าไม้ตายก่อน ส่วนใหญ่นะครับ เปิดด้วยท่าไม้ตายเพื่อให้ติด Scorch Mark แล้วในปาร์ตี้ก็คือ burn damage รัวๆเลยเพื่อเติม stack ไป Scorch Mark เนี่ยเราพอจบ การกระทำปุ๊บ มันก็ จะ ระเบิดเป็น damage นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจจาก skill นะ แต่ไอ้ที่เล่นจริงตอนตีบอสกิลจะเป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวผมอธิบายอีกที ในแต่ด้วยความที่ หลายๆด่านเนี่ยตัวละครสามารถลงได้เพียงสี่ตัวเท่านั้นแล้วตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวที่ จะเอาไปใช้งานจริงจังมันต้องปั้นไปแบบ ไปให้สุดค่อนข้างจะสุดทางอ่ะเพราะงั้นเป็นตัวละครที่กินทรัพยากรเยอะเพื่อที่จะหยิบไปใช้งาน ในปาร์ตี้ที่ต้องลงด่านที่เป็นห้าตัวด้วยซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะงั้น มันทำให้ตัวละครนี้มันอยู่ก้ำกึ่งว่าควรจะเปิดหรือไม่เปิดดี ส่วนตัวคิดว่าคนที่งบน้อยคุณจะข้ามตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เราไปเน้นตัวละครที่เป็น core หลักของทีมนั้นๆอย่างเช่นเอ่อเวกเตอร์อย่างเงี้ย เวกเตอร์ยังน่าเปิดกว่า Qiuhua ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้เยอะกว่าใช้งานได้ครอบคลุมกว่าแล้วก็ไม่ต้องเปิด ดาวเอาไม่ต้องอัพดาวเยอะว่างั้นเถอะแต่ตัวละครนี้มันจะเก่งมากๆตอนที่อัพดาวเยอะพอสมควร มันก็เลยจะเน้นไปที่คนที่เล่นมานานพอสมควร แล้วก็มีงบประมาณมากพอที่จะปั้นตัวละครนี้มาให้เก่ง แล้วก็หยิบไปใช้นะครับ ซึ่งหนึ่งในโหมดที่เขาเน้นตัวนี้ไปเล่นก็คือตีบอสกิล ตีบอสกิลเนี่ยจะลงได้ห้าตัวละคร แต่ว่าไอ้ห้าตัวละครนั้นน่ะ มันต้องยืมเพื่อนด้วยหนึ่งตัว ซึ่งปกติแล้ว ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นสุลต่านสักคนหนึ่ง คุณก็จะยืม Qiuhua เนี่ยแหละไปเล่น นั่นแปลว่าคุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นเอง ต้องไปหา ไม่จำเป็นต้องไปหามาปั้นด้วยซ้ำนะ แต่สำหรับอย่างเช่นตัวผมเนี่ย ผมไม่มีเพื่อนที่มี Qiuhua เลย แบบแบบเลยเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยหยิบตัวที่ทำ damage ได้ดี แล้วก็เป็น ดี พี เอส หลัก อย่างเช่นชง เอ่อ ฉงจิว มาแทนตัวฉงจิวของผม เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ปั้นจนสุดขนาดนั้น มีเพื่อนที่ปั้นสุดไปแล้ว ผมก็เลยยืมตัวนั้นมาแทน แล้วก็หยิบ อ่า Qiuhua ของตัวเองมาใช้ ซึ่ง damage มันก็ถูๆไถๆ ไม่ได้แรงอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปั้นมาเยอะขนาดนั้นนะ อ่ะ ก็ส่วนตัวคิดว่าคนที่ไม่มีงบข้ามได้ข้ามนะครับ ถ้ามีไม่มาก อยากให้ทีมมันครบ คุณจะเปิดหามาอย่างเช่น อย่าง อย่างที่ผมทำเนี่ย เปิดมาสักตัวหนึ่งก็ได้ เอามาเติมไว้ก่อน เผื่อใช้ก็หยิบมาใช้ ซึ่งถึงแม้โอกาสใช้มันอาจจะไม่ได้มาก แต่ก็อาจจะดีกว่าไม่มีบางสถานการณ์นะครับ สำหรับคนที่มีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อย วี สอง ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ทำให้ damage เพิ่มขึ้นมาได้ประมาณหนึ่ง แต่แน่นอนถ้าเป็นคุณเป็นแบบวานอ่ะ เป็นวานเติมได้เยอะ คุณจะปั้นไปถึง วี หก เลย มันก็เป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วยังไงก็คือตัวนี้ก็ต้องขึ้น วี หก แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เนื่องจากนั่นแหละคือข้อจำกัดในการหยิบไปใช้เนี่ย ผมว่ามันมีน้อย โอกาสที่จะหยิบไปใช้มัน มันยังมีไม่มากขนาดนั้นนะครับ ผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะครบ อ๋อใช่ ผมพูดถึงว่าตีบอสกิล การตีบอสกิลมันจะต่างกันตรงที่ เอ่อ ตำแหน่งการยืนที่ ที่จะวางตัวละครลงไปได้เนี่ย มันจะมีตำแหน่งที่ใกล้บอสอยู่ที่สี่ตำแหน่งล่าง ทีนี้มันจะเหลือช่องด้านบน ซึ่งตัว Qiuhua เนี่ยเป็น Vanguard อย่างที่บอกไปนะ Vanguard มันเดินได้ไกล เพราะงั้นมักจะเอา Qiuhua ไปวางไว้ด้านบน แล้วค่อยเดินมาสมทบกับทีมด้านล่าง ซึ่งเดินปกติอ่ะมันจะไม่ถึงนะครับ ถ้าใครเผื่อใครจำ mechanic บอสตัวนี้ไม่ได้นะครับบอสมันจะเป็นแบบว่า ต้องให้ทุกตัวละครในทีมเนี่ยโดนบอสตีในระยะด้านหน้า เพื่อจะโดน debuff แล้วเรา พอเราแก้ debuff ปุ๊บเราจะได้ buff กลับมาคืน เอ่อได้ buff กลับมาแทนนะครับเพราะงั้นทุกตัวละครต้องมายืนด้านหน้าบอสหมด สิ่งที่ทำก็คือ Qiuhua ที่อยู่ด้านบนเดินมาแล้วใช้ skill สองกระโดดมารวมกับทีมด้านล่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องกดใช้ skill สองก่อนนะครับ ซึ่ง ผมยังก็ยังไม่เห็น เอ่อนอกเหนือ นอกเหนือจากตีบอสกิวผมก็ยังไม่เห็นว่าจะเอาไปใช้ใน content ไหนสักเท่าไหร่ ผมก็เลยยังไม่ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันควรจะปกติแล้วควรจะหยิบท่าไม้ตายมาใช้ก่อน หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเพราะว่าดูจากคำอธิบาย skill แล้วเนี่ย damage มันจะสูงที่สุดต่อเมื่อศัตรูนั้นโดน debuff Scorch Mark ของ Qiuhua และโดน burn damage ถล่มใส่ จนถึงจุดหนึ่งแล้วพอจบ จบ turn จบการกระทำของ Qiuhua ปุ๊บ ระเบิด damage ออกมานะครับอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์เพิ่มเติมได้นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ใช่ผู้เล่นอ่าเซิร์ฟจีนแล้วก็ เล่นเล่นรายวันเนี่ยเหมือนกับหลายๆคนน่ะก็คือเล่นทำรายวันแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีเวลามาลงลึก กับข้อมูลเกมนี้มากนักนะครับอันนี้คือตีความจากการอ่าน skill แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติม นิดหน่อยล้วนๆเลยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสามารถแก้ไขพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ